อ่ะ ไหนขอเสียง Bad Girls หน่อยได้ไหมครับ โอ้ เสียงดังฟังชัดสุดๆอ่ะมาเราแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเผื่อว่าในนี้ยังไม่มีใครรู้จักเรา สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับผมฟุยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ชอบโชว์เมื่อกี้ไหม เอาจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นค่อนข้างมาก คือถึงแม้ว่าจะแบบว่าเต้นบ่อยแต่ว่าสไตล์แบบนี้มันไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ทำไมครับ อ๋อ หรอสไตล์แบบนี้ไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่อ่ะ
อ่า
เขินเลยจังหวะนี้ อ่ะ เพลงเมื่อกี้ที่พวกเราโชว์ไปก็มีชื่อว่า Bad Girls Like You นะครับ
ครับ
ทำไมครับคุณภูวินทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ครับ
นั่นสิทำไมนะ
ก็เพราะว่า
โอเคเราเล่นเดี๋ยว พูดเล่นพูดเล่นคือ เราอะเลือกเพลงนี้เพราะเรารู้สึกว่า เรามีความแบบอายุโตขึ้นแล้วเราทั้งสองคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ใช่
หุ่นของคุณนี่ก็ฟิตพอประมาณอยู่
ใช่คุณก็ฟิตเหมือนกัน
อ่า
คือด้วยความที่2 ปีก่อนเนี่ยเราเล่นเบสแต่ว่าเต้นอีกสไตล์หนึ่ง
ครับ อ่า
แต่ด้วยความที่ช่วงนี้เราฟิตกันหน่อย
ครับ
เราก็เลยอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงที่มันโตขึ้นครับผม
ครับผม
ใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่า ขอแทรกนิดนึง
ครับยังไงฮะ
เมื่อกี้เจ็บไหมอะผมไม่ได้ซ้อมโทษที
เฮ้ยโอ้โห จังหวะเมื่อกี้นี่คือผมตกใจนะ เพราะว่าคือเซอร์ไพรส์มาก
อ๋อ
มันยังไงฮะ
ฮะ
มันยังไงครับเมื่อกี้
มันยังไงนี่
ก็คือคิดสดเลย
มันก็คืออย่างนี้ไง
โอ้โห
แล้วว่าไงมันยังไง ไม่ มีคนกระซิบมา
ครับยังไงฮะ
ว่าถ้าทำแบบนี้มันก็ได้อีกรสชาติเหมือนกันนะ
โอ้โห
ก็เลยแบบอุ๊ยลองดูซิ แล้วได้อีกรสชาติไหมพอได้ไหม
Bad Girl ชอบไหมจ๊ะ เขินว่ะเขิน
โอ้ Bad Girls พวกนี้นี่ต้องโดนลงโทษเยอะเลยนะ
โอ้ อ่ะ ก็ นี่ก็ตื่นเต้นอยู่ พอประมาณ
<laughs> เชื่อเพราะว่าโชว์นี้เนี่ยเอาจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ
ใช่ครับ
ทั้งสองคนค่อนข้างเขินเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรที่มันแบบ โชว์ เซลล์ขนาดนี้มาก่อนด้วย
โอ้ โห
ก็เลยแบบโอ๊ยก็ค่อนข้างเขินอยู่ค่อนข้างเขินอยู่
ก็น่าเขินเลย ไม่ต่างกันเลยก็พวกเราก็ได้มีโอกาสเตรียมตัวเพลงนี้มาประมาณหนึ่งก็มีการคุยกันก่อนว่าเราอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันครับเอ้ย ทำไมครับเมื่อกี้นี้ยังไงครับ
เฮ้ยนิดๆหน่อยๆเป็นแบบ
นิดหน่อย
ทริคที่เรียนมา
โอ้ยอย่างนี้นี่ เราต้องเคลียร์กันหน่อยนะอย่างนี้เนี่ย
เคลียร์ทำไมครับ
เคลียร์หน่อยมาเราไปเคลียร์ก่อน
เคลียร์อะไรแป๊บนึง
เราไปเคลียร์ก่อน
พูดอย่าง คุณจะโดนอ่ะคุณจะเคลียร์อะไรก่อน
เคลียร์ก่อน
ไม่มีอะไรให้เคลียร์คุณฮะ